อ่ะคำที่ขอไว้นางฟ้าได้ยินนะคะ ดูสิโอ้ยโซ่ทรงองค์เอวสวยมาก fit check คือติ๊กถูกทั้งหมดเลยจริงๆค่ะ ต้องบอกว่าเหมือนน้องได้ยินเสียงนะ ที่พวกเรา request ว่านูลิส pose เต็มๆหน่อยดูค่ะ 2 3 full turn ไปกี่รอบลูก1เอาใหม่เอาใหม่2โอ้โห3นะ full turn กลับก็คือซูเปอร์โมเดลชัดๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็ชอบที่แต่ละชุดแต่ละชิ้นแต่ละอันเนี่ยเขาจะมี LV ที่เข้าเซตแบบนี้ อันนี้เป็นลายน้องหมาด้วย แอดเชื่อเลยว่าใบจิ๋วราคาไม่จิ๋วอย่างแน่นอนนะคะ คือเมื่อวานก็ได้ฟังที่แบรนด์ไทยเนาะคุณเพชรเขามาเล่าบอกว่าชุดนี้คือทำให้ lisa นะคะเป็นสัปดาห์เลยทีเดียวทุกคนก็เป็นความตั้งใจทำให้น้องโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ความน่าภาคภูมิใจคือความเก่งของคนไทยก็คือที่เห็นเนี่ยส่วนประกอบหลักๆก็คือมาจากฝาขวดพลาสติกที่เป็นฝาสีทองนะคะ บวกกับกล่องพลาสติกใสอาทิเช่นกล่องข้าวหรืออะไรแบบนี้นะ แต่เอามาผลิตในขั้นตอนของรีไซเคิลแล้วก็เอามาทำให้เป็นเสื้อผ้าเป็นชิ้นเป็นอันนี่คือเก่งมากจริงๆนะคะ คือแล้วก็น้องเราก็ support ด้วยนะคะ ก็เป็นแบบว่า character รักโลกด้วย เป็นสายแฟร์ด้วย โอ้โห เป็นอะไรที่เหมาะกับน้องมาก แล้ววันนี้น้องก็เอามาให้ดูพูดได้คำเดียวว่า ถ้าไม่หุ่นดีหุ่นแซ่บจริงเนี่ยนะคะ ใส่ชุดนี้นี่คือเอาไม่อยู่นะ คือเรียกว่าจะเห็นหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวพรรณที่ว่าสวยใสแค่ไหนนะคะ ออร่าจริงๆ รวมไปถึงทรวดทรงองค์เอวก็คือเป๊ะเวอร์มากๆเลยทีเดียวนะคะ แอบเอาเวลาที่ไหนไปออกกำลังกายก่อนนะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นนักประติมากรรมหรือเปล่าปั้นเก่งเหลือเกินนะคะ ปั้นหุ่นตัวเองนี่แหละนะ ต้องบอกว่าแฟนอินเตอร์เอาไปลงเลยว่าโอ้โหนี่หุ่นเทพชัดๆนะทำไมแบบว่าปั้นให้สะโพกนะ แบบผายสวยมากนะคะ คือปกติอะผู้หญิงที่ผอมมากๆบางทีก็จะผอมแบบตัวแบนไปเลยไม่มีทรวดทรงเนาะแต่น้องลิสเนี่ยคือเก่งมากเลยที่ทำให้ตัว lean แต่มีกล้ามเนื้อแล้วก็มีทรวดทรงองค์เอวที่แบบว่าได้รูปขนาดนี้ใส่อะไรก็สวยอะว่างั้นเถอะนะคะ คือก็อีกอย่างหนึ่งคือต้องบอกว่าภาพเนี้ยนะคะออกมาเมื่อคืนตามเวลาของประเทศไทยก็คือกลางดึกเลยแหละนะ ซึ่งก็เป็นกลยุทธ์ของค่ายของน้องนับจาก ตั้งค่ายร้าวเป็นต้นไปนะคะ เพราะว่า น้องก็ต้องปล่อยเวลาให้ภาพตรงกับทางนั่นนะคะอเมริกายุโรปเอยอะไรเอยนะคะ ก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าน้องทำงานสายอินเตอร์แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อคืนตอนที่ทุกคนกำลังหลับไหลนิทรากันอยู่นะคะ บอกเลยว่าสื่อนอกนี่คือโหมกันหนักมาก บอกว่าโห lisa ลุคนี้คือแบบว่าเห็นแล้วมัน stun จริงๆ เห็นแล้วแบบสวยเซ็กซี่มากนะคะ แล้วก็นิตยสารระดับโลกนะคะมาริแคลร์ยังบอกอีกว่า ฉันหยุดมองขา lisa ไม่ได้เลยนะคะ บอกว่าดูขาเธอสิอะไรจะสวยขนาดนี้นะคะ ก็แน่นอนละค่ะไม้เด็ดของน้องอยู่แล้ว เรียวขาที่ยาวแล้วก็สวยแบบแล้วโกงความสูงแบบนี้มาตั้งแต่เวทีไหนเวทีไหนก็คือแบบเดาไม่ออกว่าจริงๆน้องความสูงเท่าไหร่กันแน่นะคะเพราะด้วยรูปร่างด้วยสรีระและด้วยเรียวขาทองคำส่งให้ดูแบบสูงขึ้นไปอีกอย่างนี้เลยนะ ซึ่งตอนนี้ก็สูงส่งด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ขายาวดูสูงอย่างเดียวนะจ๊ะ นี่แหละค่ะ เมื่อคืนนะคะ เพจต่างๆ โดยเฉพาะเพจสากลนี่เลยแบบว่าคึกคักมาก เพราะเป็นเวลาทำงานของเขาด้วยไง แชร์กันกระหน่ำเลย ส่วนในบ้านเราก็ติดแฮชแท็กถึง 2 อันก็คือ lisa กับลาลิสานะคะ เพราะว่าฉลองให้กับ ยอดวิวของเพลงของน้องด้วย ซึ่งก็โอ้โหไปถึงดาวอังคารแล้ว เก่งมากจริงๆนะคะ 2 เพลงรัวๆไปเลยเนาะอ่ะประมาณนี้ค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ แล้วก็อัปเดตนะคะ ตอนนี้น้องลิสของเราก็จะบินวาร์ปไปที่อื่นอีกแล้วค่ะ แม่จีนพบเจอที่สนามบินนะคะ พอเรียกปุ๊บก็หันมายิ้มหวานควับแบบนี้นะ มาลุคเท่อีกแล้วค่ะ สับลุคไวมาก ทิ้งท้าย PR ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะ ต้องบอกว่าขอขอบคุณทุกคนมากเลยคือมากันลองเจ้าบูที่แอดซื้อเก็บไว้เนี่ยนะคะ ทุกคนมาจัดไปหมดแล้วเกลี้ยงเลย บางคนบอกว่าแอดถามมาช้าแค่วันเดียวเท่านั้นนะ คือพร้อมส่งหมดแล้วจริงๆนะคะ แต่ตอนนี้ยังเปิดให้ pre-order ได้เนาะ ก็ถามรายละเอียดมาละกัน รอไม่นานหรอกจริงๆแค่ 10 กว่าวันน่ะ มันแวบเดียวเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ไปห้อยเหมือนหนูลิสเนาะประมาณนั้น อ่ะวันนี้แอดไปแล้วนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า